สวัสดีครับมาพบกับรายการสั๊นสั้นนะครับ อี พี หกนะครับผมก็เป็นรายการที่เอามุกแก๊กมีมสั้นๆมาเล่าให้ฟังนะครับผมคือผมจะเอาอันเก่าๆมาก่อนเพราะเป็นการเก็บตั้งแต่เก่าแล้วเดี๋ยวค่อยๆไล่มาใหม่นะครับก็ชื่นชอบฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะติดตามถ้าเป็นไปได้กด Super Thanks นะครับก็ขอบคุณด้วยทุกท่านนะครับหรือคอมเมนต์นะครับมีอะไรที่ติชมมีอะไรที่เพิ่มเติมมุกนั้นนี่โน่นนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์และเอาคอมเมนต์มา on air กันดีไหมครับอาจจะไม่เปิดเผยตัวก็ได้อาจจะให้เปิดเผยก็ได้นะครับไปไปดูกันดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้างขอบคุณครับผม มาครับมารูปแรกกันดีกว่าครับ ถ้าจะสูงขนาดนี้ก็หลังคาเลยก็ได้นะ โอ้โหจะสูงเนี่ยอันดับรางวัลที่สุดเลยปะเนี่ย <laughs> เออโหสูงขนาดนี้นะครับไปไปดูไปดูอันต่อไปดีกว่าครับ เดี๋ยว <laughs> เขาเรียกว่าไทยประดิษฐ์หรือเปล่าครับเนี่ย เออใช้เป็นประโยชน์ ผมว่าที่มาของสุขภัณฑ์นี่ต้องมานั่งดูกันเลยนะ ชักโครกในเวอร์ชั่นไทยประดิษฐ์ <laughs> ไปครับ วิญญาณฝรั่งเข้าฝันบอกว่าตายที่ไทย ยมบาลพูดอังกฤษไม่ได้ค่อนข้างตกใจครับเมื่อคืนวิญญาณฝรั่งเข้าฝันผมพอพูดอังกฤษได้เขาบอกว่ายมบาลที่ไทยพูดอังกฤษไม่ได้และไม่รับเขาไปนรกเขาก็ต้องเขาก็เลยแล่ร่อนในไทยทำไงดีครับผมนึกว่ายมบาลพูดได้หลายภาษา บอกให้ติดต่อกรมการทูตสวรรค์ดูครับทางเทวทูตเขาสามารถทำเรื่องโอนย้ายวิญญาณต่างด้าวส่งกลับมาตุภูมิบ้านเขาได้ครับแค่บอกวิญญาณฝรั่งให้เขาลองเดินเรื่องไปที่กรมการทูตสวรรค์ดูเอาเองครับอ้อเปิดทำการทุกวันนะครับยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ กูได้เลยสิ่งนี้วะ <laughs> อีกคนนึงว่าเพ้อแล้วนะไอ้นี่เพ้อกว่าเออกรมการ เออเป็นไปได้นะมันเคยมีความคิดหนึ่งที่ว่าเราถ้าสมมติว่าอ่าถ้าเราเป็นคนไทยแล้วไปอยู่ต่างแดนเนี้ยเราจะไปนรกหรือสวรรค์ฝั่งไหนวะ <laughs> ยังไม่รวมถึงความเชื่อนะว่าสวรรค์ก็แบ่งไปอีกเออ ครับเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าครับ มาตกไปครับอาร์ตอย่าปิดนะทางอยากมีชีวิตอยู่ถอดกางเกงในออกซะ <laughs> อย่าแข็ง <laughs> พกไม้มาก็ไม่บอกเออพกอาวุธพกพามาอย่างนี้ แต่ดีนะครับถือว่าใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นนะครับ <laughs> ไปครับ ถ้าจำเป็นต้องเดินจากไปให้เดินไปข้างหน้าให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อวันหนึ่งที่มองกลับมาแล้วจะได้เห็นว่ามันไกลเกินกว่าจะย้อนกลับ เชดคมว่า <laughs> อ่ะฮะกับใครที่รู้สึกว่ายังไม่เห็นเขาเรียกว่าไงดีผมรู้สึกว่าการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันเหมือนกับเรายืนอยู่บนหน้าผาหรือเรากำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับมันไม่มีทางไปไม่ได้ครับที่เราจะไม่มองย้อนกลับแต่เป็นไปได้คือเราไปข้างหน้านะครับ มันเลยมีคำที่บอกไว้คำหนึ่งครับทำไมกระจกมองหลังที่มองข้างหลังรถนะครับถึงทำว่าเล็กให้ให้เล็กกว่ากระจกมองข้างหน้าเพราะว่าข้างหน้าสำคัญกว่าการมองกลับไปข้างหลังครับ เฮ้ยมันจริงนะเว้ย เออนะครับก็ใครที่มีความลังเลอยู่นะครับก็ไปให้สุดก่อนแล้วหันมามองน้ำมันหนึ่งคือสิ่งที่ระหว่างทางเราผ่านไปอะครับจะบอกเราเองว่าแล้วเรามองย้อนไปนะมันจะบอกเราว่าเราก็ไม่ควรย้อนกลับไปอะ ชีวิตมันต้องไปต่อ ครับ เช่นกันครับคือบอกตัวเองนะครับ <laughs> ครับผมไป Coffee อ๋อ tea or coffee coffee wrong คุณผิดนี่คือ ชา เอ้าไม่ได้ถามหรอกจะเอาอะไรอ๋อเป็นคำ ไม่ได้จะมาให้คือประโยคคำถามปกติ <laughs> น่าจะเป็นปริศนาฟ้าแลบนะครับเนี่ยอยู่สูงด้วยนะครับ ถ้าต่อไปน่าจะตกงานนะครับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นไปไปดูต่อไปครับ ลิโอ เสื้อใหม่ปีนี้พิเศษอะไรบ้างครับผมว่าเนื้อผ้ามันพิเศษมากครับซักแล้วตากไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นนะครับอ๋อแห้งสนิทเหรอหาย <laughs> งั้นโดนขโมยนี่หว่า ครับอันนี้มุกเก่าแล้วนะครับแต่ก็มาเล่าใหม่ครับผม กูไปตรวจเลือดมาพอหมอพูดเท่านั้นแหละกูยืนไม่ได้เลยหมอพูดว่าไงวะเชิญนั่งครับ เออกูว่ายืนไม่ได้แหละ <laughs> มันค้ำหัวหมอ <laughs> ไม่ใช่เชิญนั่งคือให้มานั่งดูผลตรวจเลือดมานั่งฟังผลด้วยกันเออไม่ใช่ไปยืนอย่างนั้นเออคุยในระดับเดียวกันมันง่ายกว่า ครับ มีคนโทรมาสั่งพิซซ่าเลยถามไปว่ารับหน้าอะไรพี่แกบอกรับหน้าบ้านเออกูไม่เถียงครับ <laughs> หมายถึงว่าหน้าพิซซ่านะครับ เออตอบอย่างนี้เลยหน้าแม่งเลย <laughs> ยอกยอกเออก็ไปนักเลงใส่เขาอีก คือรับหน้าบ้านใช่หมายถึงว่ารับหน้าพิซซ่าอะไรครับเออเดี๋ยวก็ทำมั่วๆให้มั่งเลย อันนี้ก็กวนพอกันนะครับไป ต่อไปครับ พบซากฟอสซิล อายุมากกว่าร้อยล้านปี แต่ถ้าทางจะไม่ร้อยล้านปีครับน่าจะร้อยล้านบาท <laughs> ครับ ไม่ใช่ฟอสซิลมันคือตุ๊กตาที่ดูในโดนโบกในหิน โดนโบกในปูนนี่ในหินเลยล่ะ ไปครับมิติใหม่แห่งการจ่าหน้าซองครับระวังแตกกูไหว้ล่ะระวังมันบอบบางห้ามเตะกูแช่งนะทำกล่องของข้างในกูพังแม่สิ้นอย่าโยนให้วางเบาๆ เงาดิ เอาดิ กูวาจาสิทธิ์นะมึงมึงโดนแน่ ไปครับความรักทำให้ฉันตาบอดแล้วข้างทำไมไม่บอดเพราะฉันรักเขาข้างเดียว ฮันแน่คารมคมคาย โอ้โห มีค่ารถเมล์เพิ่งไหร่วะ ทั่วไปเขามีตั๋วยืนกับตั๋วนั่งมึงตั๋วนอนเลยเหรอ สบายไปแล้วนะ เงา ฉะนั้นนะครับอย่าคิดไปเองครับจนกระทั่งได้เห็นทั้งหมด แต่เงามากจริงๆ ไปไปต่อครับผม รีบเกินครับ <laughs> ผมว่าทำงานหนักไปแล้วนะ <laughs> เช้าแล้วหยิบมาผิดอย่างเงี้ยผมว่าหนักแล้วนะเออ ค่อยๆใจเย็นพี่น้อง โลโก้ไนกี้แต่แบรนด์ข้างบนนะครับโลโก้ข้างบน Adidas คิว ซี ผิดหรือเปล่าฮะ <laughs> หรือว่าลืมหรือเปล่า เข้าใจว่าแบรนด์เดียวใกล้ๆเคียงกันแต่ไม่ควรจะมาอยู่ในสินค้าเดียวกันนะครับ <laughs> รวมนะครับไอการรวม ทฤษฎีสัมพันธ์อาหารใช้เวลาจากปากไปกระเพาะแค่เจ็ดวินาทีเส้นผมสามารถทานน้ำหนักได้ถึงสามกิโลกรัมอวัยวะเพศชายยาวเท่ากับหัวแม่โป้งของตัวเองสามเท่ากระดูกหน้าแข้งเท่ากับคอนกรีตธรรมดาแล้วผู้หญิงหัวใจจะเต้นเร็วกว่าผู้ชาย ผู้หญิงขยิบตามากกว่าผู้ชายสองเท่า ร่างกายของเรามีกล้ามเนื้อสามร้อยจุดแต่ใช้เพื่อส่งเอ่อแต่เพื่อ อ๋อร่างกายเราใช้กล้ามเนื้อสามร้อยจุด แค่เพื่อยืนให้ตรงครับ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะอ่านข้อความนี้ทั้งหมดแล้วแต่ส่วนผู้ชายยังดูแม่หัวแม่โป้งของตัวเองอยู่ อ๋อวัดขนาดอยู่ <laughs> ขออภัยที่ที่อ่านติดขัดคือกำลังวัด <laughs> กำลังดูอยู่เหมือนกัน เออแม่งจริงแหละ <laughs> ข้าวผัดอเมริกันไม่มีในอเมริกาขนมจีนไม่มีในจีนขนมโตเกียวไม่มีในญี่ปุ่นเพชรซาอุไม่มีในซาอุ อันหลังนี่ดราม่าแล้วแหละ เออนะครับไปถัดไป เมียมึงโคตรรักมึงเลยว่ะมึงรู้ได้ไงวะก็ขนาดนอนอยู่กับกูอ่ะมันยังบ่นถึงมึงเลย รู้ใจนะเราอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแล้วมึงไปนอนกับมึงได้ไงเดี๋ยวก่อน <laughs> อ๋อโอเค ที่มาของกรรมโดนฆ่าตายฆาตกรรมโดนตบตายหัตถกรรมโดนกัดตายทันตกรรมโดนยาตายเภสัชกรรมโดนรถชนตายยนตกรรม ขยันจนตายอุตสาหกรรมโดนตึกตายกายกรรมโดนด่าจนตายวาทกรรมสะดุดผู้กันตายศิลปกรรมโดนข่มขืนทางใจตายจิตรกรรมโดนขโมยของจนตายโจรกรรมโดนนายช่างฆ่าตายวิศวกรรมโดนมีดหมอตายศัลยกรรมโดนผลักตบตายเกษตรกรรมโดนรูปปั้นหล่นใส่หัวตายประติมากรรมทรมานจนตายทารุณกรรมกฎหมายเอาผิดจนตายนิติกรรมจัดงานจนตายมหกรรมดราม่าจนตายวรรณกรรม ทำงานจนตายกิจกรรมโดนหลอกจนตายเวรกรรม แล้วกูอ่านทำกรรมเลยวะเนี่ย กูอ่านจนจบนะเอาเวลาคืนมาด้วย <laughs> นาทีกว่าเนี่ยเออ ยู เอส เอ เรือดำน้ำรุ่นใหม่ French เรือดำน้ำติดพลังนิวเคลียร์ Russian เรือดำน้ำเหมือนกันครับ ยู เค ก็เรือดำน้ำ China ก็เรือดำน้ำครับไทยรถดำน้ำ <laughs> ล้ำกว่าเพื่อนบ้าน ไม่พอรถแม่งขายไม่ได้ด้วย <laughs> ถัดมาเรียกช่างมาด่วนเลย เนี่ยเดี๋ยวใกล้เจอแน่นอนเดี๋ยวฝนตกรัวๆเดี๋ยวเจอกันแน่นอนฮะ จากภาพข้อในเอ่อรูปใดถูกต้อง หนึ่งโอเค สองโอเคสามโอเคสี่ก็พอได้ห้าก็พอได้หกก็พอได้ แต่เจ็ด <laughs> ก็เริ่มเริ่มไม่ค่อยได้ละ แปดก็เออก็ได้เก้ามึงไม่ได้แล้ว <laughs> สิบนี่คือมึงไม่ได้จริงๆอ่ะมึงซื้ออ่างอาบน้ำเถอะ ละไว้เก้ากับศูนย์แล้วกันนะครับละไว้ <laughs> ตอนนั้นได้หมดนะครับถ้าแล้วแต่ความถนัดแล้วก็แล้วแต่ความเป็นกายกรรมแล้วฮะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนวันนี้ที่นัดไว้กูไปไม่ได้แล้วนะ ทำไมวะพอดีเมียบอกว่าให้ผ้าไปตากตอนนี้กูมาถึงนครสวรรค์แล้วกูยังนึกไม่ออกเลยว่ามันจะเอาผ้าไปทำอะไรที่ตากกูก็ไม่กล้าถามมันก็ไม่ไม่ชอบให้เรื่องมากเดี๋ยวถึงตากแล้วค่อยโทรไปหามันอีกทีนะเพื่อนแค่นี้นะ มึงก็ซื่อเกิน ซื่อเกินมึงเนี่ย <laughs> ไปตากคือเอาผ้าไปผึ่งให้มันโดนแดดให้มันแห้ง ตากที่มันว่าคือจังหวัดตากไม่ไกลไป แม่งเอ้ย สมควรแล้วฮะ <laughs> ไม่บอกเอาผ้าไปตากไปผึ่งให้แห้งให้โดนแดดอะไรก็ว่าไปเออแต่ก็โทษโทษฝั่งผัวไม่ได้ก็โทษเมียด้วยบอกไม่หมดเออกูเคยเป็นไอสัตว์ <laughs> กูว่าใจดีเออกูตบไหล่มึง แม่วัยสาวอุ้มลูกน้อยขึ้นรถไฟ เวลาที่ลูกงองแงแม่ก็จะแกล้งขู่ว่ากินนมแล้วถ้าไม่กิน แม่จะให้ลุงที่นั่งข้างแม่กินนะพูดซ้ำๆอยู่สองสามครั้ง จนคุณลุงข้างๆโกรธและตวาดผู้เป็นแม่ว่าถามลูกมึงให้แน่จะเอายังไงจริงๆแล้วกูต้องลงตั้งแต่สถานีที่แล้วนะกูรอกินนมอยู่ แม่ก็แค่ขู่ลูกคุณลุง <laughs> คุณลุงลงได้เลยครับไม่เกี่ยวกับคุณลุง <laughs> ไอ้นี่ก็กลัวลูกไม่เชื่อด้วยเวน ไปครับ ลาคอสที่แท้ทรู เอาแล้วที่กูใส่กันอยู่นี่คือของปลอมเหรอวะ <laughs> อ่าแล้วพรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วงานนี้ครับ ไปครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้ชื่นชอบไหมครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe ด้วยอย่าลืมนะฮะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับชื่นชอบฝากกดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะฮะก็คำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยนะครับก็เป็นแค่การทำคอนเทนต์แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันสนุกขึ้นเฉยๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับ เจอกัน อี พี เจ็ด หรือเปล่านะครับไป